สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นตัว ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยสามสิบ รุ่น หก มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งตัว สี่สามศูนย์ อย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ สี่ คิว นั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็รุ่น หก นะฮะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเพราะรุ่น หก อย่างนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ตรงกับศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยแน่นอนเครื่องยนต์ของเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะลูกค้าพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีทำงานไวขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะหล่อๆสวยๆนะครับยางมาพร้อมกับยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะตามตามรถตัก สี่สามศูนย์ เลยนะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับพัดลมด้านหลังเป็นรุ่นใหม่เป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอ่ะดูเครื่องยนต์กันบ้างในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับเขาจะมาพร้อมกับตัว KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับนี่อันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆไปทีละฝั่งนะครับ ครับ แห้งกริบนะตัวนี้นะครับสวยๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดอีกฝั่งหนึ่งดูกันบ้างนะครับอันนี้เป็นฝั่งเทอร์ไม่ใช่ออกไปเป็นฝั่งหัวฉีดนะครับตะกี้ฝั่งเทอร์โบนะนี่นะครับ ชัดๆเลยนะฮะปึ๊บ แห้งกริบนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะแขนเขินรอยร้าวรอยดำไม่มีนะลูกค้าครับนี่บุ้งกีเนื้อเต็มแบบนี้เลยสวยมากๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพเกียร์กันนะครับในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ torque นะตามสายรถตักไซส์ใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับสภาพหน้ากลางนะฮะช่วงกลางนะครับช่วงเอวของเขาช่วงตัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่เอ้ยไม่ใช่ขออภัยไม่ได้มีอะไรที่รั่วซึมเลยนะครับขออภัยนะฮะนี่หล่อๆสวยๆโอเคเดี๋ยวปิดฝาเครื่องกันลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มกับเกียร์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมไปตัดไปเลยนะครับนี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าของเจ้าตัว สี่สามศูนย์ รุ่น หก คันนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับอ่านี่หน้าตาภายในเป็นอย่างนี้เลย control เป็น control คู่แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ torque นะเดี๋ยวผมขอขยับรถนะนิดนึงก่อนนะครับนี่ control คู่ขึ้นลงหนึ่งความหงายหนึ่งนะครับนี่เกียร์ก็จะมีสี่เกียร์นะครับตามสายเกียร์ torque นะนี่นะฮะ อ่าลองให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ลูกค้าครับเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้กับ manual นะครับมาให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะฮะอ่าถ้าตรงตัวเลย manual ก็ manual ถ้าออโต้ก็ low high นะครับมี สอง ระดับนะก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้ แล้วแต่คนขับถนัดได้เลย แต่วันนี้ผมจะลองแบบ manual ให้ดูเพราะว่าจะได้ลองไล่เกียร์หนึ่งถึงสี่ให้ดูได้ว่าเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับนี่นะฮะอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ อ่าลองทีละคร่าวนะครับสองนะ สามปื๊ด สี่นะครับนี่นะฮะนุ่มๆนะครับอ่ะเดินหน้ากันบ้างหนึ่งนะครับสองสาม สี่นะครับนี่นะฮะเบรกดีเหยียบทีเดียวอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวลองลากเกียร์สี่ให้ดูด้วยนะครับนี่ปื๊ดอ่าไม่ต้องรอรอบนานนะตัวนี้นะครับอ่ะเดินหน้าอีกทีนึงนะครับนี่ปื๊ด นี่นะครับก็บอกได้เลยว่าเกียร์เนี่ยก็ยังทำงานได้แรงนะครับแล้วก็รอบเนี่ยก็ยังมาไวดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่พร้อมบวกพร้อมลุยอ่ะเดี๋ยวผมลองกดตัวให้ดูอีกทีนึงนะครับ test ปั๊มนะนี่ นะครับ นี่ลอยได้นิ่มๆสบายๆนะตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกชุด control ต่างๆของเขานะครับก็นิ่มดีมากๆนะครับพวกชุดพวงมาลัยเนี่ยนะครับก็นิ่มดีมากต่อให้เขาเป็นรถตักไซส์ สี่ คิวก็จริงนะลูกค้าครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเรื่องความนิ่มนะฮะความคล่องการขับง่ายขับสบายเนี่ยคล้ายๆรถเล็กเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลอง test ระบบเบื้องต้นนะของเจ้าตัว สี่สามศูนย์ รุ่น หก คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยสามสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับพวกเกียร์ปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะแล้วก็ค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว KOMATSU WA สี่ร้อยสามสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ